วันนี้เนี่ยเกียวนะเกียวพามา
สนามที่อยากมากันคือที่อื่นเอาเหรอเอาสนามไม่ใช่สนามบินใหญ่ภูเก็ต
เรียกว่าเป็นการมาเที่ยวเนี่ย
สนามนี้ด้วยเป็นแบบ
มาร่วมชมกิจกรรมนะคะการ
ก็สนามบินแบบว่า
ขับรถแข่งรถกันในสนาม
ใช่ครับ
ช้าง International Circuit
ใช่ อะไรก็ได้ครับผม
นะคะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แล้ว ตอนนี้นี่แบบว่าสนามนี้เนี่ยวันนี้มีคนมาเชียร์เยอะมากเลยเยอะครับผมก็
จะบอกว่าหายใจไม่ค่อยออกนะเพราะ ตามกฎของสนามเนี่ย
อาจจะติดโควิดนิดหน่อยก็อาจจะไม่ได้แบบ
เขา จำเป็นจะต้องให้เราใส่หน้ากาก
คึกคักขนาดเหมือนปกติมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทั้งวันนี้ก็จะมีแบบว่า
เอ๊ะด้านหลังฉันมีอะไร <laughs> ด้านหลังฉันมีอะไรแวบๆคะคุณ จะบอกค่ะว่า กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าเขาจะมีรุ่นอะไรมาแข่งกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ ครับก็
รุ่นแรกเลยที่วันนี้เราจะมา
นะครับผมที่เชียร์กันมาตลอดทุกๆปีนะครับผมปีนี้ก็ยังเหลืออีก
ชมนะร่วมชมการแข่งกันเนี่ยจะเป็น
สามสนามด้วยครับเดี๋ยวพวกเรา
Toyota Executive
โอ้โหแล้วครั้ง หน้านี่มาที่นี่อีกรอบนะพรุ่งนี้แล้วก็จะมีครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่ง
Charity Race นะคะ สำหรับสนามนี้ ต้องถือว่าเป็นสนามแรก
แล้วก็ที่เชียงใหม่
นะแล้วเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันในสนามที่ 2ด้วย
สนามเชียงใหม่พูดถึงอะไรดีว่าครั้งที่แล้วไปเชียงใหม่สนุกมากนะครับผมสำหรับคนที่ชอบความตื่นเต้นนะชอบการรถเบียดกันรถ
ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวตามกันมาดูว่า เราจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมกันบ้างตามมาดูนะคะ
ผู้บริหารและตัวแทนชมรมผู้จำหน่ายรถยนต์โตโยต้านะคะพร้อมด้วยรถกระบะไฮลักซ์รีโวรุ่น Double Cab 4x2 Z Edition ทั้งหมด 15 คันนะคะพร้อมลงสนามในรอบที่ 1 แล้วค่ะ สำหรับนะคะผลการแข่งขันในรอบแรกนะคะในกิจกรรม Toyota Executive Charity Race นะคะรอบแรกเนี่ย รถหมายเลข 14 ค่ะ คุณกิตทีจินดาสินนะคะประธานชมรมผู้แทนจำหน่าย Toyota ภาคเหนือค่ะ รับธงตามหมากรุกไป ตามมาด้วยอันดับ 2 ค่ะ เป็นรถหมายเลข 1 นะคะของมิสเตอร์มิจิโนบุซึงตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ ส่วนอันดับ 3 ค่ะเป็นรถหมายเลข 4 ของมิสเตอร์เคนจิซาคาอิผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่โครงการครับ วันนี้เรามีการฉลองแชมป์กันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้เนี่ยจะมีการฉลองแชมป์นะ เป็นการฉลองแชมป์ที่ทางโตโยต้านะคะได้มีการไปร่วมแข่งขันกันที่นูเบิร์กลิง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า มันแบบยิ่งใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ หลังจากจบการแข่งขันนะคะสำหรับรายการพิเศษ Toyota Executive Charity Race กันเรียบร้อยแล้ว บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดค่ะ ยังได้มีการจัดกิจกรรมฉลองความสำเร็จระดับโลกนะคะกับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand กับการคว้าชัยในอันดับ 1 และ 2 นะคะจากบรรดารถแข่งที่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ ADAC Total 24 ชั่วโมงที่นูเบิร์กลิง สนามนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโหดสุดอันตรายสุดติดอันดับ 1 ใน 3 ของโลกนะคะ
大変嬉しいですよね。
แน่นอนเรารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ
1位と2位だと思います。
เราได้ที่ 1 ที่ 2
やっぱりこれはタイのモータースポーツ史上始まって以来、
เขาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์
初めてで、
กีฬามอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทย
カロラウルティス TNGA の威力
ครับ แล้วก็เป็นการพิสูจน์ถึง
が、世界に
สมรรถนะของ
示せたということと、
Corolla Altis TNGA ครับ
やっぱりここにいらっしゃるドライバー、レーサーの皆さんの
ให้กับชาวโลกได้ร่วมรับรู้
それぞれのスキルで
แล้วก็ทักษะความสามารถของ
24時間の完走をいただいているということと、
นักแข่งที่อยู่ณที่นี้
スポンサー、チームダイレクターとして
ครับแล้วก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีโอกาส
チームをまとめていただいたということで、
ได้เป็นสปอนเซอร์ของทีมนี้
本当に日本とタイの合同の2 カ国の
ครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นความสำเร็จร่วมของระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น
勝利だという思います。本当に嬉しいです。
ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
การที่เราเลือก Altis GR Sport ขึ้นมาเป็นรถที่ไปแข่งขันปีนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อปี 2013 เราได้ใช้ Altis ในปีนั้นไปทำการแข่งขันนะครับ ก็เริ่มจากปี 2013 เป็นต้นมา แล้วเราก็ develop รถมาเรื่อยๆ มาทุกปีนะครับ ก็เปลี่ยนมา 2 รุ่นนะครับ ก็ เราก็พยายามเอาข้อเด่นข้อด้อยของแต่ละปีมาพัฒนารถ แต่ในปีนี้เนี่ยที่เราทำรถขึ้นไปแล้ว เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถไป develop รถที่เยอรมันได้ เราต้องรถเราส่งไปก็แข่งเลย ไม่ได้ไปซ้อมไม่ได้ไปอะไรก่อนเลย แต่จากการที่เราทดสอบในเมืองไทยเนี่ยซึ่งเป็นระยะสั้นๆ แต่เราก็มั่นใจ ว่ารถตัวนี้ไม่ว่าตัวถังซึ่งมีตัวถัง TNGA เนี่ยทำให้ เราทำรถได้ง่ายขึ้น แล้วเราจับจุดถูก และอีกอย่างหนึ่ง vision ต่างๆ มุมมองต่างๆ ภายในรถเราทัศนวิสัยในรถดีมากนะครับ ก็ตรงนี้ทำให้เรา คิดว่าขับรถตัวนี้ทำง่ายนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ รถตัวนี้ไปปีนี้ไปแข่งเป็นครั้งแรกปกติเราจะต้องไปซ้อมไปแข่งรายการเล็กๆก่อนเพื่อเซ็ตรถแต่ปีนี้ไปก็แข่งเลยซึ่ง ความมั่นใจในตัวผมก่อนไปแข่งเนี่ยผมบอกกับทีมแข่งทุกคนว่าถ้าเราไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรเลย เราได้ขึ้นโพเดียมนะจากที่เราไปขับแล้วผมก็คิดว่ามั่นใจในตัวรถมากขึ้นก็เลยคิดว่า ผมเลือกรถไม่ผิดแล้วก็ขอบคุณโตโยต้าที่ทำรถคันดีๆ มาให้ทางผมได้เอาไปใช้ทำการแข่งขันได้ง่ายแล้วก็นักแข่งทุกคนแข่งลงมาทุกคน ปกติลงรถจากรถมันนี่เครียดนะครับการแข่งในฝนในที่ทางมืดเนี่ยลงมาเนี่ยจะเครียดแต่ลงมาทุกคนเนี่ยสบายๆ relax แล้วก็บอกว่า รถขับง่าย การที่ทำขับรถแข่งในระยะทางยาวๆอย่างนี้แล้วรถขับง่ายเนี่ยช่วยได้เยอะครับ
タイの記念すべき勝利を祝して、
เพื่อเป็นการเลี้ยงฉลองร่วมกันกับ
タイトヨタとしても
ประวัติศาสตร์แห่งชัยชนะครั้งนี้
特別仕様車をぜひぜひ出したい
ทาง โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยก็คิดเหมือนกันนะครับว่าอยากจะออกรถรุ่นพิเศษออกมาครับ
というふうに思います。
มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ กับกิจกรรมการแข่งขันนะคะของรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport นะคะ สำหรับครั้งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสนามที่ 2 แล้วก็สนามที่ 3 นะคะ ดูจำนวนรถที่เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันนะคะ เยอะมาก วันนี้เราจะมีการแข่งขันนะคะวันนี้เป็นวันที่ 24 ตุลาคมนะวันเสาร์ก็จะมีการแข่งขันเนี่ยเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลย เริ่มต้นกันเนี่ยก็จะเป็น Toyota Executive นะคะเป็น Toyota Executive Charity Race นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรอบที่ 2 แล้ว การแข่งขันในรอบที่ 2 เนี่ย เราจะมาทราบกันค่ะว่า วันนี้นะคะ ท่านผู้บริหารหมายเลขใด ท่านใดจะได้โพเดียมและที่สำคัญค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่เราจะสรุปนะคะก็คือว่า กิจกรรม Toyota Motorsport เนี่ยจะมีกิจกรรมของCharity Race เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น Race Support ตลอดนะคะกับ เงินรายได้นะคะรวม 200,000 บาท แล้วก็ข้าวรัชมงคลนะคะทั้งหมด 4 ตันเนี่ยจะถูกส่งนะส่งมอบไปให้ที่ โรงพยาบาลนะคะในจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 4 โรงพยาบาลด้วยกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า ท่านผู้บริหารท่านใด ของโตโยต้านะจะสามารถ เข้าวิน เดี๋ยวตามไปดูนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีนะเป็น รถที่เป็นรายการหลักๆนะของ Toyota Gazoo Racing Motorsport เนี่ย ก็การแข่งขันก็จะมีค่ะ ถูกแบ่งออกเป็นหลายๆ รุ่นนะคะโดยรุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็น Toyota Vios One Make Race นะตัวนี้จะเป็น Lady ก่อน จากนั้นก็จะเป็น Toyota Vios One Make Race นะคะจากนั้นค่ะ เราก็จะตามไปชมนะการแข่งขันในรุ่นใหญ่เป็นรุ่น Toyota Altis One Make Race เนี่ย ไปปิดท้ายกันอีกทีหนึ่งก็จะเป็น รายการ Toyota ไปปิดท้ายกันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นรายการ Toyota ตัว Revo One Make Race เนี่ยสำหรับครั้งนี้บอกแล้วว่าเป็นสนามที่ 2 และสนามที่ 3 เดี๋ยวตามไปชมกิจกรรมกันนะคะเกียวอยากจะบอกว่า อากาศแบบ เย็นนะแต่แดดร้อนแจ๋แหวเลยแล้วก็ที่สำคัญคือทางสนามเนี่ยบังคับให้เราใส่หน้ากากด้วยเนื่องจากว่าเป็นกฎข้อบังคับนะคะของทางสบคตรงนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัดค่ะ เดี๋ยวตามไปชมกัน
และเมื่อรวมผลการแข่งขันนะคะในสนามที่ 1 และสนามที่ 2 ของรายการพิเศษ Toyota Executive Charity Race 2020 ผลปรากฏว่ามิสเตอร์มิจิโนบุซึงตะนะคะสามารถทำคะแนนรวมได้มากที่สุด สามารถคว้าถ้วยรางวัลที่ 1 ไปครองได้สำเร็จค่ะ และหลังจากนั้นค่ะก็มีกิจกรรมการมอบเงินรางวัลนะคะจำนวน 200,000 บาท พร้อมด้วยข้าวรัชมงคลจำนวน 4 ตันนะคะ ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดบุรีรัมย์ถึง 4 แห่งค่ะ โดยวัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะต้องการสนับสนุนนะคะต้องการเยียวยาและในขณะเดียวกันต้องการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ และเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันในรอบของผู้บริหารเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับเข้าสู่นะคะกิจกรรมของ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 ในสนาม 2 และสนาม 3 ค่ะ
มาจ้ามาจ้านี่มางานมาในช่วงของงานรอบค่ำกันแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในภาคค่ำวันนี้นะคะวันที่ 24 ตุลาคมเนี่ย วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามาอยู่กันนะคะที่ลานกิจกรรมค่ะเป็นลานกิจกรรมนี่เลย Racing Mania นะคะ Racing Mania สำหรับลานกิจกรรมนี้ ลานกิจกรรม Racing Mania เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการนะเป็นการโชว์ค่ะเป็นการโชว์รถนะของ กลุ่มนะคะกลุ่ม Toyota Hilux Revo นะคะ เยอะแยะมากมายเลยวันนี้มากันแบบ300 200 300 คันนะเมื่อกี้ก็มีการวิ่ง โชว์กันในสนามมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นี่เลยด้านหลังของเกียวนะเป็นรถ เป็นรถของบรรดาผู้บริหารนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ Toyota Executive Charity Race นะคะ 2020 ทั้งหมด 15 คันนี่อยู่ด้านหลังเกียวนะคะทั้งหมด 15 คันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันว่าวันนี้เนี่ย ในโซนกิจกรรม Racing Mania เขาจะมีอะไรแล้วก็เขาบอกกันด้วยว่า มีการแจก มีของแจกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะวันนี้ ชาวโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะ ตามที่เกียวมาเนี่ยข้างในเพียบของเพียบ มาชมกันอีกคันค่ะ อ่านไม่เหมาะสำหรับผู้ดีและชนีหัวสูง
สวยๆเซ็กซี่แบบนี้ โอ้โห จะองศาไหนก็สวยทุกองศาจริงๆ กับหมายเลข8ของเราน้องมุกนะคะ หมายเลข9ค่ะ
3 ปีแล้วนะกับการจัดกิจกรรมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแต่งซิ่งนะ วันนี้เนี่ยมีรถแต่งซิ่งมาโชว์ค่อนข้างที่จะแบบโห แน่นหนามาก ตอนนี้นะเกียวอยู่ที่ สนามนะคะเป็นสนาม drag and dragster นะคะสนาม dragster สำหรับสนาม dragster track วันนี้นะจะมีรถหน้ายาวมาโชว์กันด้วยนะนอกจากนี้ก็เป็นอย่างที่บอกว่า มีทั้งของแต่งมีทั้งรถแต่งซิ่ง สวยๆ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมกันค่ะตอนนี้ ที่หน้าเวทีกลางของเขานะมีการจัดกิจกรรมกันอยู่ตามไปดูกันค่ะนี่เลยครับ ECU Shop นะนี่น้องผมสวัสดีครับ วันนี้เอาอะไรมาอวดบ้างเอาอะไรมาอวดบ้าง
ก็มี Dragster 2,000 ม้ารุ่น 2J ครับ แล้วก็รถ Big Six ทั้งหมด 6 คัน
อ๋อ
เป็นโตโยต้ารีโว600 ม้า
แล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรไหมโปรโมชั่นพิเศษ
ลด 15% ครับ
เป็นรางวัลจากไว้นะคะมูลค่า 3,000 บาทนะคะรวมมูลค่า 3,000 บาทนะคะ ผู้โชคดีค่ะคุณทวียศศรี
และสำหรับคอกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยในวันที่ 14-15 พฤศจิกายน เตรียมตัวค่ะ พบกันที่จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยสำหรับเทปนี้เกียวขออำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ